สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมแน่น้องเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับไม่ได้กินมาม่ามานานมากนะครับผมแล้ววันนี้เราทอดหมูสามชั้นสไลด์นะคุณผู้ชม
นาน
ไม่น่าใส่ซอสอันนี้เลยครับผมสีดำอ่ะ
ดำ
ออกมาดำเลยครับผม
นี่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 
นั่นแหละแต่ก็อร่อยเหมือนกันคุณผู้ชมมา
แข่งไหมเนี่ย
ไม่แข่งวันนี้ไม่แข่ง
โอ้ยคิดว่าจะท้า
นี่ผมหากล้วยอยู่
อ๋อ
ผมหากล้วยแข่งกินกล้วยดีกว่าคุณผู้ชม
ลองชิมหมูพี่เกม
อันนี้แข่งไปหลายรอบแล้วนะครับผม เป็นยังไง รสชาติอร่อยถึงแม้จะดำเหมือนนนท์อ่ะ
ข้างเทียบ
<laughs> เอามันจริง
อร่อย
แล้ว
ขาดเจล
ที่แรกเขาไปทำน้ำจิ้มแจ่วไม่ทันแล้วคุณผู้ชมมา
กรอบอยู่กรอบอยู่
วันนี้เรากินมาม่าดีกว่าเผ็ดๆร้อนๆเผ็ดคูณ2นะครับผม
คือเกิดอยากกินแล้วไงพี่เกม
อยากกิน
ปกติไม่กินมาม่า
นนสะอึกแน่คุณผู้ชม
ไม่เป็นไร
ยางเผ็ด
โอ้โหขนหมามาจากไหน
ฮะ
ขนหมามาจากไหนเนี่ยโอ้
ขนหมา ขนหมาแล้วขนอะไร
หมอ
อ๋อ เผ็ดเหรอ
เผ็ด
เดี๋ยวก็สะอึก
เผ็ดหน้าเจือนละ
อากาศมันเย็นคุณผู้ชม เรากินของเผ็ดร้อนดีกว่า ไม่กรอบเลยอ่ะหมูแล้วผมอ่ะ
ไม่เท่าไหร่นะ มันมาแล้ว มันขึ้นมาแล้ว
มาขนาดกินมาม่า หาซื้อไอ้นี่กิมจิ ลืมจนได้เห็นไหมก็ว่ากินกับกิมจิคุณผู้ชม
ผักดอง ผักเตียนดองนะ
<laughs>
แทนกัน แทนกันได้อยู่
อ๋ อ กินเผ็ดแล้วสะอึก
โอ้โห
ผักเสี้ยนดอง แล้วก็ผักกาดดองบ้านเรานะ
ใช่
<laughs>
อ่ะ กรอบเลย
กรอบไหม
กรอบ ไหนบอกเหนียวกรอบเลยอ่ะ
<laughs>
มันเหนียวแค่หนังเฉย
มันก็กรอบแต่อยากจะให้มันกรอบกว่านี้มันเหลืองกว่านี้สวยๆกว่านี้ไง
อร่อยอร่อย อ่ะ
แต่นี่ วันนี้ผมอยากกินมาม่า
เข้ากันมากเลย
อยากกินของเผ็ด
มาม่ากับหมู <laughs> เข้ากันมากเลยพี่เกม
ไม่ได้กินเหมือน ล้ำได้เหมือนกันครับคุณผู้ชม
อร่อยอร่อย
ล้ำ
เป็นเมนูที่แบบว่ากินง่ายอิ่มเร็ว โอ้ไอ้คนมาแฮมละ
นะ มันมาจากไหนคนหมา
น่าจะมากับลมอ่ะ กินกับผักอร่อย
กรอบดีครับทุกคน
กรอบไม่ได้เหนียวเลย
ชิ้นเล็กอร่อยดีนะ
มันเหนียวข้างหลัง
แต่อีตรงหนังนี่ผมดึงออกเดี๋ยวเหล็กหลุด
อร่อย <laughs> นี่เลยเราเอาตะเกียบมาทำไมพี่เกม ใจมือทุกรอบ
เอามาคีบ ให้ดูตอนแรก ต่อไปก็ใช้มือครับผม
ใช่คือมันบ่แม่นแนวอ่ะ
คำใหญ่เลยว่ะมากขนาด
เห็นแบบนี้ทุกวันยังจะถามผมอีกเหรอ แป๊บนึง
นมก็กินไปแล้วน้ำก็กินไปแล้ว ยังสะอึกอยู่ครับนมนอ่ะ
ยังดีที่กินนมไปแล้ว มาลองท้องหน่อยสะอึกไม่แรงมันเนี้ยนิดเดียว
อ๋อไม่แรงใช่ไหมโอ้โหแต่เหงื่อไหลแล้วน็อตเนี้ย
อร่อย ผมเป็นคนที่กินเผ็ดเหงื่อไม่ออก
ผมจะออกตรงนี้คุณผู้ชมนี่ ตรงเบ้า นี่เบ้าหน้าพี่
ไม่นะปกติก็เห็นออกเต็มหน้า
มันรูขุมขนมันใหญ่คุณผู้ชมแล้วก็เวลาเผ็ดร้อนอะไรเงี้ยมันจะออกตรงนี้
ใช่
ตรงนี้
ผมเผ็ดมากๆก็ออกแค่จมูก
แล้วก็บ้องหนีบ มันก็จะไหลมาเลยอ่ะ
อ้วนหน่อยปะ ไม่วะ
อู้บ่เข้าหู
<laughs> เหมาะเลยหมู
มาครับผู้ชมแซ่บๆมาม่าเผ็ด
โอ้ย โอ้เผ็ดจังงอนเนี่ย กรอบๆ กินอย่างนี้
ก็เผ็ดน้ำมากก็ตาลายเหมือนกันนะทุกคน
ต้องระวังเวลากินเผ็ด มันเป็นขนหมู
ขนหมู
ขนหมู
อันนี้ก็บอกว่าขนหมาคุณผู้ชม
คิดว่าขนหมาไง
ขนหมามันจะมาจากไหน
มันเหมือนอ่ะ อย่าร้องสิ
เผ็ด
อยากกินอ่ะ ทาลิปสติกเหรอพี่เงิม โอ้ย อย่าหยุดอย่าหยุด อย่าหยุดอย่าหยุด หยุดไม่ได้เลย
ตาลายทุกคนผมตาลาย เป็นเหมือนกันถ้าผมเผ็ดมากๆผมตาลายนะ
คิดถึงกันนะคิดถึงคนนั้นนะ
คิดถึงพะวง
น้ำขึ้นขึ้นลงลง
อะไร
เผ็ดจริง บางทีหน้าหนาว ขยับเหงื่อออกอะเต็มที่เลย ต้องกินหมดไหมเนี่ย
หมด
<laughs> ไม่หมดได้ไหมอ่ะ
เอามาแล้ว เอามาแล้วกินให้หมด นิดเดียวน้อยเดียวเองวันนี้ คนละ สองซองครึ่ง รู้ยังไงไหมมันจะไหลมั้งงี้พี่อะ
ไอกินอิ่มอ่ะผมกินอยู่แล้วผมกินหมดอยู่แล้วแต่ความเผ็ดอ่ะทนไม่ไหว
ไหวต้องทนไหว
มันเหลือเยอะเลย <laughs> โอ้โหดูดิ ไม่สู้แล้วเนี่ย โอ้โหกินหมดได้ไงอ่ะ เราขอชีวิตเลยวันเนี้ย
ฮะ
เราขอชีวิตเลย ไม่ไหวไม่ไหว
ขอชีวิตเลยเหรอ
ยอมวันนี้ยอม
ไม่หมดเหรอพี่ช่วยกิน ไม่ต้องพูดเยอะคุณผู้ชม พูดเยอะก็จะเผ็ด
เกี่ยวแล้ว
เผ็ด ลิ้นกับเพดานมากระทบกัน
ก็มันออกปากกันนะ ทฤษฎีไหนอ่ะ
คำสุดท้ายท้ายสุดคุณผู้ชม หมด ช่วยน้องกิน
พี่เกมเก่งยังไงวะเนี่ย ปกติกินแพ้ผมแล้วเนี่ย ต้องไป up level มาใหม่แล้วนี่ผมอะ แพ้โอ้ย
เนี่ยกรอบ กรอบอยู่ด้านหลังคุณผู้ชม
มันไม่ได้เหนียวเลยนะ
มันไม่เหนียวหรอกแต่มันสีไม่สวย มันดำมาดำซอส
ดูเหงื่อเต็มจมูกอ่ะ
ในคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับรอบหน้าต้องกินกับไก่ไหมครับ